พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาหาเก็บหอยเนาะ ว่าสิเก็บบักหอยจูบไป อั่น อ่อมน่ะแหมพี่น้อง แต่ว่ามันผั้น อั่น มีแต่หน่วยน้อยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิบ่ได้กินดอก คือเบิ่งทรงแล้วเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง มื้อนี้เราสิมียำเนาะ เนี่ยพี่น้องไปหาเก็บมาเนี่ยเห็นบ่ มันมีแต่หน่วยน้อยน้อยแหมพี่น้อง ปล่อยมันไปเนาะ เนี่ยต่อมาก็มาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เก็บไปให้หนูเราเด้อ เราบ่ได้เก็บกินเองเนาะ อันนี้เราสิเก็บไปให้หนูตะเภาที่เราเลี้ยงไว้เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเลี้ยงก็อย่าให้มันกินหลายเด้อพี่น้องผักบุ้งเด้อ เพราะว่ามันกินแล้วมันสิสุขภาพมันบ่ค่อยดีเนาะ เนี่ยพี่น้องอยู่ม่อม่อแม่แม่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่แต่ละมื้อแต่ละวันก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็สิมีสัตว์เลี้ยงนั่นนู่นนี่นั่นเนาะ เนี่ยพี่น้องลกไก่ข้อยก็เรียบร้อย อันนี้เราก็สิมาอุ่นข้าวเนาะพี่น้อง อุ่นข้าวแล้วแล้วเราก็สิเอาไว้ท่ากินกับตำบักถั่วเราคือเก่าพี่น้อง ขาดบ่ได้คือตำบักถั่ว จักแม่นเป็นอิหยังมักคักมักแหน่ตำบักถั่วน่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นบักถั่วแบบว่า อั่น อั่น เฒ่าเฒ่าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่แม่นมันเฒ่าดอกมันเหี่ยวเนาะ ก็สิเป็นอวบอวบยวบยวบยาบยาบ น้ำก็สิออกหลายหลายแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วพี่น้องกินแต่ตำบักถั่วมื้อใดก็ได้ ก็เราก็สิกินตำบักถั่วกับ อั่น ลวก อั่น หมูยอเราเนาะ เรา ที่เราลวกใส่ยำมาม่านั่นนะพี่น้อง นี่เราก็ยำมาม่าพี่น้อง ก็สิบ่มีหยังหลายผักนางอ่างหญ้าก็บ่มีเนาะ ก็สิใส่แต่เส้นมาม่าเนาะพี่น้อง แล้วก็หมูยอส่ำนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำ น้ำยำเราก็คือว่าซื้อมาจากโรงงานเด้อพี่น้อง ซื้อน้ำยำเขามาจากโรงงาน เราก็สิเอามาคลุกคลุกคลุกจั่งซี้เลยพี่น้อง บ่ต้องเติมแต่งอิหยังเลย เพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วเนาะ เพิ่นเอาไว้แต่ยำลูกชิ้นนะ เราก็เลยซื้อมาเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิกินง่ายง่ายอยู่ง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ม่อม่อแม่แม่ไปเนาะ กว่าว่าสิผ่านไปได้แต่ละมื้อแต่ละเดือนก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ การใช้ชีวิตของคนทำงานมื้อหยุดมื้อหยังก็บ่มีหยังเฮ็ดก็สิเฮ็ดเมาะเมาะแมะแมะเนาะพี่น้องเนาะ